เราลองมาดูนะคะ โจทย์ปัญหาอีกแบบหนึ่งนะลูก อ่ะ ดูก่อนนะคะ แม่มีเงินฝากอยู่แล้วจำนวนหนึ่ง ต่อมาฝากเงินเพิ่มอีกนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ทำให้มีเงินทั้งหมด เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบห้า หกสิบเจ็ด บาท เดิมแม่มีเงินฝากในธนาคารเท่าใด อ่า สิ่งแรกที่เราจะต้องหาก่อนก็คือหาสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ว่าโจทย์ต้องการให้เราหาอะไรหรือว่าโจทย์ถามอะไรเรานั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ตรงส่วนท้ายของโจทย์ปัญหานะคะ อ่า นี่นักเรียนวงไว้ได้เลยนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคือจำนวนเงินฝากเดิมของแม่นะคะ อ่า แล้วโจทย์บอกอะไรเรามาบ้างนะคะ เรามีข้อมูลอะไรในโจทย์ปัญหาข้อนี้แล้ว เอามาดูกันนะคะ แม่มีเงินฝากอยู่แล้วจำนวนหนึ่ง อ่า แม่มีเงินฝากอยู่จำนวนหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่นะคะ ต่อมาเงินเพิ่ม ต่อมาฝากเงินเพิ่มอีก อ่า ฝากเงินเพิ่มอีกนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ นี่แม่มีเงินฝากอยู่จำนวนหนึ่ง ต่อมาฝากเงินเพิ่มอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ หรือว่าโจทย์กำหนดมา ต่อไปอีกส่วนหนึ่ง สิ่งที่โจทย์บอกมาอีกส่วนหนึ่งคือทำให้มีเงินทั้งหมด เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด บาท นี่คือข้อมูลที่เรารู้นะคะ สิ่งที่เรายังไม่รู้หรือว่าสิ่งที่เราจะต้องหาก็คือเดิมแม่มีเงินฝากในธนาคารอยู่เท่าใดเนาะ เพราะตรงนี้เรายังไม่รู้นะคะ เราจะทำอย่างไรอ่ะวิธีคิดนะคะ คิดก่อนเลยว่าเงินทั้งหมดของแม่คือเท่านี้นะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด บาท คือเงินทั้งหมดของแม่ แต่เงินทั้งหมดนี้ที่เรารู้อยู่แค่ส่วนเดียวคือเงินฝากที่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่เงินเดิมเท่าไหร่นั้นเรายังไม่รู้นะคะ อ่า เราก็ตีเป็นตารางสี่เหลี่ยมแบบนี้ได้เลยนะคะ เราแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่เรารู้แล้วและส่วนที่เรายังไม่รู้นะคะหาส่วนที่เรายังไม่รู้ เราทำอย่างไรนะคะ ตรงนี้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือจำนวนอะไรบวกด้วย หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท แล้วได้เท่ากับ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด บาทนั่นเองนะคะ ก็คือประโยคสัญลักษณ์จะออกมาในลักษณะของจำนวนที่ไม่ทราบค่าตรงนี้นะคะ หรือเราจะเขียนเราก็หาว่าจำนวนที่เราไม่ทราบค่าตัวนี้เท่ากับ อ่า เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ลบด้วย หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบนะคะ นี่ไงเงินในส่วนที่แม่มีอยู่เดิมนะคะ เราต้องการตรวจคำตอบว่าคำตอบที่เราหามาถูกต้องหรือไม่ เราก็เอาเงินที่มีอยู่เดิมนะคะ ที่เราหามาได้นี้ ลองมาบวกกับเงินที่คุณแม่ฝากเพิ่ม ว่าได้เท่ากับจำนวนนี้ไหม ถ้าได้เท่ากับจำนวนนี้แสดงว่าคำตอบที่เราได้มาตรงนี้ถูกต้องนะคะ อ่า นี่คือโจทย์ปัญหานักเรียนต้องคิดดีๆ คิดให้รอบคอบนะคะ โจทย์ปัญหาเราอ่านโจทย์ครั้งแรกไม่เข้าใจเราต้องอ่านซ้ำนะคะ แล้วหาสิ่งที่โจทย์ถามมาให้ได้ก่อน ต่อจากนั้นก็หาสิ่งที่โจทย์บอกแล้วเรามาตั้งวิธีคิดดูนะคะ ว่าเราจะหาคำตอบด้วยวิธีการใด นักเรียนลองดูนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง อ่ะ นี่อีกหนึ่งข้อนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวนักเรียนลองคิดดูนะ เดี๋ยวคุณครูมาอธิบายให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ เราลองคิดด้วยตัวของเราเองดูก่อนเนาะ ในหน้า แปดสิบเจ็ด นะคะ ในหนังสือเรียน อ่ะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายให้เราฟังนะคะ ว่าสิ่งที่นักเรียนคิดกับสิ่งที่คุณครูบอกถูกต้องหรือไม่เนาะ เอาเวลานี้ให้นักเรียนได้คิดด้วยตัวเองก่อนนะคะ